10 ในปีนี้นะครับต้องบอกว่างานสีฐานเฟสติวัลของมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานะครับจัดได้อย่างยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับเนื่องจากเป็นวาระพิเศษเพื่อเฉลิมฉลอง 60
พุทธศักราช 2566 ณ ริมบึงสีฐาน มหาวิทยาลัยขอนแก่น อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น
แสดงแดนซ์รูปผีสำหรับปีนี้ครับผม
และในวันที่ 25 ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งถือจากการทำบุญตักบาตร การสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในพื้นที่จัดงาน พระบรมสารีริกธาตุขึ้นประดิษฐานบนบุษบก และต่อด้วยพิธีบวงสรวงพญานาค 15 ตระกูล บริเวณริมบึงสีฐาน และพิธีเปิดงานสีฐานเฟส
และคณะผู้บริหารทุกคณะ ทั้งคณะผู้บริหารและสโมสร ทุกคณะ นะครับว่าไปแอบเห็นอะไรมาบ้าง ทั้งหมด 35 คะแนน 2แนวคิดในการออกแบบแสดงความเป็นวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขง ที่สื่อความหมายการบูชานาค 30 คะแนนครับ การตกแต่งรถสำหรับตั้งกระทงและนางนพมาศมีความสวยงามทั้งหมด 10 คะแนน การแสดงต้องเป็นการแสดงของวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขงความยาว 1ครับคณะเกษตรศาสตร์ 2คณะวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์ 3คณะศิลปกรรมศาสตร์ 4คณะวิทยาศาสตร์
ไอ้จิ้มหวานไอ้จิ้มหวานเลยไอ้จิ้ม bye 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 bye
ลอยกระทงหรือยังคะ
ยังค่ะ
ลอยกระทงหรือยังคะ
เดี๋ยวจะไปลอยค่ะ รออากงก่อนค่ะยิ้มหวาน ยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ชอบใจ
ลอยกระทงเหมือนกันค่ะ ซึ่งภาคกลางนะคะ ในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะมีการจัดงานวัดภูเขาทองราว 7-10 วัน ก่อนงานลอยกระทง และจบลงในช่วงหลังวันลอยกระทงค่ะ ส่วนภาคใต้นะคะก็จะมีการ
นะครับผมเราสามารถเลือกที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ครับ
ซึ่งสำหรับใครที่โสดนะคะ ก็อาจจะพบเนื้อคู่ได้ที่งานลอยกระทงณบึงสีฐานนะคะ
ตอนนี้ขบวนของ นะ เจ้าหน้าที่นะครับรวมถึงน่าจะนะเป็นบุคลากรนะครับของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ก็ได้นะครับเดินทางเข้ามายังนะพื้นที่นะครับบริเวณงานแล้วนะครับ เอาคนนี้รู้จัก สวัสดีครับสวัสดีครับคนนี้รู้จัก
สำหรับขบวนแรกที่กำลังเดินเข้าบริเวณถนนริมบึงสีฐานแห่งนี้นะครับ เป็นขบวนจากองค์การนักศึกษา
ก็เป็นบุคลากร นะครับนะองค์การนักศึกษา
มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ เริ่มด้วยป้ายมหาวิทยาลัยขอนแก่น พร้อมกับคณะผู้บริหารวิทยาลัยขอนแก่นครับ ร่วมเดินขบวนมากับ น้องๆนักศึกษา นะครับในครั้งนี้ ตอนนี้ขบวนกำลังเคลื่อนผ่านหน้าท่านประธานในพิธีแล้วนะครับ ขบวนจากองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นพร้อมด้วยท่านคณะผู้บริหาร ท่านคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยขอนแก่น รองคณบดีผู้ช่วยรองอธิการบดี ผู้ช่วยอธิการบดี คณบดี คณะผู้บริหารนะครับ ร่วมเดินขบวน เปิดประเพณีลอยกระทงในปีนี้ครับ ต่อด้วยขบวนของน้องๆองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ครับกำลังรับกระทงจากท่านคณะผู้บริหารนะครับ เพื่อที่จะนำไปลอยบริเวณริมบึงสีฐาน มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ หลังจากนั้นผู้บริหารนะครับจะได้ขึ้นนั่งนะครับในที่รับรองเพื่อรับชมขบวนจากสโมสรนักศึกษาคณะต่างๆ ในลำดับต่อไปครับ สำหรับขบวนองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับประกอบด้วยป้ายมหาวิทยาลัยครับต่อด้วยเสลียงตรามหาวิทยาลัย ธง60 ปีม.ขอนแก่น 4 คนครับพร้อมด้วยรถเชิญถ้วยรางวัลการประกวดขบวนแห่และกระทงงานสีฐานเฟสติวัลและตราน้ององค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นครับประกอบด้วยเครื่องสักการะพร้อมด้วยเครื่องตกแต่งที่งดงามมากมายให้ทุกท่านได้ยลโฉมครับ ขบวนที่กำคมครับ และเริ่มด้วยป้ายองค์การนักศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับที่นำหน้ารถอัญเชิญต้นสุวรรณกัลปพฤกษ์ พร้อมด้วยถ้วยรางวัลนะครับการประกวดขบวนแห่และกระทงในปีนี้ซึ่งถือว่าจัดได้อย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวครับมีน้องๆสโมสรนักศึกษาเข้าร่วมประกวดมากกว่า 19 ขบวนและเคลื่อนไปเรื่อยๆครับสู่บริเวณถนนหน้าหอประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกนะครับ การประกวดขบวนแห่และกระทงกำลังเคลื่อนผ่านหน้าท่านประธานในพิธีไปแล้วนะนาคาถวยกัลปนาท่าเจ้าหนองหานหลวงเสียงสุ่ม ตอนนี้ครับเครื่องสักการะบูชากำลังผ่านหน้าท่านประธานในพิธีครับ พระธาตุเชิงชุมเป็นปูชนียสถานศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองสกลนครโดยสร้างขึ้นเพื่อครอบรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าทั้ง4พระองค์ไว้หนึ่งข้ามผ่านรอยพระพุทธบาทโดยไม่รู้ตัวซึ่งหินที่ประทับรอยพระพุทธบาท4รอยนี้อยู่บนหลังขององค์พญานาคนามว่าพญาศรีสุวรรณนาคราชโดยมีเรื่องราวมุขปาฐะเล่าต่อกันมาว่าพญานาคตนนี้เป็นผู้มีส่วนสำคัญในเหตุการณ์เกิดขึ้นของเมืองหนองหานหลวงได้ทำการแสดงต่อหน้าท่านประธานในพิธีในลำดับต่อไปนะครับ
ยาพุทธบาท มหาธาตุหนองหานหลวงอิงทานเจ้าหนองบุญหลวง ตั้งแต่โบราณพุ่นเวงวิ่งมเหสีเงา อีกจอมเจ้าคำแดงอนุราชปรารถนาก่อสร้างปางนั้น ได้สาไก่ เฮาจึงได้การกราบไหว้สร้างก่อกองกุศล เพื่อยังผลบุญผลาต่อไปภายหน้า ฮอดเวลายามนี้มงคลสีมานสมโพธิ ถือเอาเลิกยามดีที่ถีตั้งโฮมเต้ามาแต่งบุญ หวังเอาบุญคูณค้ำอานิสงส์นำไปเมื่อภายหน้า ขอพระธาตุยอดฟ้ายอส่วนสู่สวรรค์ แม่ธรนิพพาน
ครับ รวมถึงน่าจะ นะเป็นบุคลากรนะครับของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ครับกำลังรับกระทงจากท่านคณะผู้บริหารนะครับ รวมถึงน่าจะนะเป็นบุคลากรนะครับของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ครับกำลังรับกระทงจากท่านคณะผู้บริหารนะครับ รวมถึงน่าจะนะเป็นบุคลากรนะครับของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ครับกำลังรับกระทงจากท่านคณะผู้บริหารนะครับ รวมถึงน่าจะนะเป็นบุคลากรนะครับของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ รวมถึงพร้อมประนมน้อมเพียงพร่ำขอว่าพุทธลิงลำให้แสงพระธรรมนี้ไปใส่
ยังวาดหวังตั้งใจอีกว่าค่อยพยาธิภัยทั้งหลายจงได้ห่างหนี สัพพแสงสิ่งสิริเดียรดาษมาดเมน พานบเท่าพ่อพระองค์แสน พร้อมทั้งสักการะ พระธาตุเจ้าหลวงหานหลวงเสียงสูง ขอ